ตอนนี้ชาวพม่าและหลายคนที่อยู่ในประเทศไทยเขาค่อนข้างที่จะหวาดกลัวอย่างมากเลยครับ กลัวอยู่ยากนะ เพราะว่ากองทัพเมียนมายิงถล่มเรือประมงไทยในวันที่แล้วเนี่ยเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์อะไรสักอย่าง อันนี้เป็นความเชื่อของชาวพม่าที่เขาอยู่ในไทย กลัวจะอยู่ประเทศไทยแบบไม่ปลอดภัยครับ กลัวคนไทยจะเอาคืนผ่านพวกเขาแบบเนี้ย ก็จากกรณีที่เรือรบเมียนมานะ ยิงเรือประมงไทย เสียชีวิตหนึ่งเจ็บสองโดนยึดเรืออีกหนึ่งลำ แล้วก็ลูกเรือ สามสิบเอ็ด คนก็โดนควบคุมตัวไป บริเวณน่านน้ำ สิบสอง ไมล์ทะเลทางตะวันตกของเกาะพะยามจังหวัดระนอง ซึ่งก็อยู่ใกล้กับเกาะสอของประเทศเมียนมา แต่เขาล้ำเข้ามาในเขตไทยเพื่อที่จะกระทำการแบบนี้เลย ทีนี้ทางสื่อของเมียนมาครับ เขาก็ได้รายงานเรื่องที่เกิดขึ้นแบบเดียวกันเลยนะ โดยรายละเอียดส่วนใหญ่เนี่ยของข่าวเขาก็เอามาจากสำนักข่าวของไทยนี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปดัดแปลงอะไรบ้างหรือเปล่า อย่างไรก็ตามนะในโพสต์ข่าวดังกล่าวของช่องทาง เฟซบุ๊ก ของเขาอ่ะ ก็มีชาวพม่าหลายร้อยคนเลย เข้ามาแสดงความคิดเห็น มีจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ที่เขากังวลว่าการกระทำของกองทัพเมียนมาแบบเนี้ยนะ จะส่งผลกระทบต่อชีวิตของพวกเขาที่เข้ามาหางานทำในไทย ก็กลัวกันใหญ่เลยทีนี้อาทีนี้มีชาวเมียนมาคนหนึ่งเขาบอกว่า มันเป็นเรื่องที่น่าเจ็บใจนะ ที่พวกเขาน่ะจงใจสร้างปัญหาด้วยการเข้ามาในน่านน้ำไทย สิ่งที่คุณคิดได้กลายเป็นความจริงแล้ว เป้าหมายคือการทำให้คนพม่าในไทยกลับบ้านด้วยความเกลียดชังจากคนไทย เมื่อกองทัพเมียนมาและกองทัพไทยต่อสู้เพื่อดินแดนเนี่ยไทยก็จะตอบโต้ ในขณะเดียวกันคนพม่าในไทยก็จะกลายเป็นเบี้ยแล้วก็โดนเกลียดชังแล้วก็ถูกกดขี่มากขึ้น คนต่อมาชาวพม่าเหมือนกันครับ เขาบอกว่าพวกนั้นนะนะกำลังวางแผนที่จะส่งพลเมืองของเรากลับไปใช้กองทัพของเขาด้วยวิธีการแบบนี้แหละ อีกคนก็บอกว่าผมมองว่ามันน่าจะเป็นความพยายามจงใจสร้างความขัดแย้งทางชาติพันธุ์ เพื่อให้ชาวพม่าที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยต้องทนทุกข์ทรมาน เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นกับชาวไทยมานานหลายปีแล้ว เรามารอดูกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันกลัวว่าคนไทยจะต้องลุกฮือขึ้นมาแน่นอน ความเห็นต่อมาบอกว่าเราชาวพม่าในประเทศไทยจะต้องเดือดร้อนแน่ ทีนี้ก็มีชาวพม่าอีกคนหนึ่งครับ ถึงขั้นที่คอมเมนต์เป็นคำภาวนาเลยนะ เขาบอกว่า ขอให้ชาวเมียนมาในไทยอยู่เย็นเป็นสุข ขอให้ชาวเมียนมาในไทยระมัดระวังเรื่องการเดินทาง กินอยู่ใช้ชีวิตขอให้ปลอดภัย อ้าว ทำไมไม่ขอให้ประเทศไทยสงบสุขล่ะ ถ้างั้นตัวเองมาอาศัยอยู่ในประเทศไทย เออ ก็แปลกเนาะ คนสัญชาติตัวเองมาสร้างความเดือดร้อนที่ประเทศเรา แล้วก็ภาวนาขอให้คนสัญชาติเดียวกันกับเขาที่อยู่ในประเทศไทยปลอดภัย นี่มันเป็นคนแบบไหนกันเนี่ย ทีนี้คนต่อมาก็บอกว่ากองทัพเมียนมาพยายามจะสร้างปัญหาเป็นเรื่องเจ็บปวดใจอย่างมากเลยสำหรับคนเมียนมาที่อยู่ในประเทศไทย คนต่อมาเขาก็มาแนววิเคราะห์นะ เขาบอกว่าปล่อยให้รัฐบาลไทยและกองทัพเมียนมาเนี่ยมีปัญหากัน แล้วรัฐบาลไทยที่สนับสนุนกองทัพ ก็จะรู้ว่ารัฐบาลที่เป็นฝ่ายต่อต้านเผด็จการทหารน่ะจะไม่ทำอะไรที่ผิดกฎหมายเด็ดขาด ก็ไม่ค่อยเข้าใจความหมายครับ คนต่อมาบอกว่ารัฐบาลไทยทราบดีว่ากองทัพเมียนมาเนี่ยไม่เคยทำอะไรดีๆให้กับประชาชนเลย ผมเสียใจที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น และหวังว่าชาวไทยกับชาวพม่าที่ถูกจับกุมจะได้รับการปล่อยตัวแบบเร็วที่สุด แต่เอาจริงๆนะ ยังไม่เห็นความเห็นไหนขอโทษคนไทยเลยอะเออ หรือประมาณว่าอยากจะให้ประเทศไทยสงบสุขคนไทยใจเย็นๆอะไรงี้ไม่มีนะ ส่วนมากจะพูดถึงแต่เรื่องของสัญชาติเดียวกันกับตัวเอง เป็นห่วงความปลอดภัยกลัวจะทำงานไม่ได้ แฮ่ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ